บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นบทสำคัญ เมื่อบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะแสดงธรรมบทนี้ขึ้น ธรรมจักรชื่อชัดนะจ๊ะ คือจักรแห่งธรรม การเกิดขึ้นธรรมจักรก็คือเกิดขึ้นในวันเพ็ญ อาสาฬหะนี่แหละ ในในคืนวันเพ็ญเดือนแปด เป็นการเกิดขึ้นบังเกิดขึ้นของธรรมจักร และพระบรมศาสดาก็ทรงแสดงธรรม เหมือนเป็นการขับเคลื่อนธรรมจักร จักรแห่งธรรมก็ปรากฏ แล้วก็ขยับขับเคลื่อน และสามารถขยับขับเคลื่อนตั้งแต่ปีนั้นจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน สองพันหกร้อยสี่ ปี เนื้อหาในธรรมจักรเป็นเนื้อหาที่ สำคัญ สำคัญนี้ก็คือระยะแรกนั้นพระบรมศาสดายังไม่ได้แสดงธรรมรายละเอียดเรื่องอื่นเลย เพิ่งแสดงธรรมครั้งแรกก็บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี่แหละ ที่ว่าสำคัญก็เพราะว่าเป็นการแสดงธรรมเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติของพระองค์เอง เส้นทางการเข้าถึงธรรม อยู่ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พื้นฐานในการเข้าในการอธิบายในการเข้าสู่การปฏิบัตินั้น นี่คือพื้นฐานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ท่านเข้าถึงธรรมและท่านอธิบายเอาไว้ เวลาเราทำฟังเรื่องธรรมจักรเข้าสู่ เรื่องการปฏิบัติเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเรื่องธรรมจักรได้ง่ายขึ้น เพราะหลวงปู่ก็เข้าสู่แนวทางเดียวกันนี่แหละ สิ่งที่ยืนยันว่าพระเจ้าท่านสอนพระปัญจวัคคีย์ในคืนนั้นเนี่ย ไม่ได้เทศโปรดให้แค่ฟัง แต่สอนเพื่อให้ปฏิบัติตามได้ ก็เลยทำให้พระพุทธศาสนาในครั้งนั้นตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาครั้งนั้นเนี่ย <coughs> จึงมีพระภิกษุ ที่รู้เห็นตามพระที่รู้เห็นตามเนี่ยเกิดขึ้นมา แล้วก็ได้บวช
ครับ
ทำให้พระรัตนตรัยครบ ครบสาม
จบสาม
เป็นการแสดงธรรมครั้งแรกด้วยเรียกว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คำว่าธรรมจักรอยากจะใช้คำว่าจักรแห่งธรรมนะ เพราะว่าโดยทั่วไปเขาชอบแปลว่าวงล้อแห่งธรรม แต่ว่า ไอ้ความหมายคำว่าจักรมันก็ชัดอยู่ในตัวระดับหนึ่งนะก็เลยอยากจะใช้คำว่าจักรแห่งธรรม ทีนี้คนที่จะแสดงจักรแห่งธรรม ก็คือเป็นสิ่งที่พระพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านจะมาแสดง ว่าไอ้จักรแห่งธรรมเนี่ยการเข้าถึงธรรม มันเป็นอย่างไรแล้วก็ขยับขับเคลื่อนมันก็จะทำให้พระพระพุทธศาสนาก็จะได้ปักหลัก แล้วก็ ขยับขยาย และสามารถขยับขยายจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน และถ้าเรายังช่วยกันขยับ บทธรรมจักรกันอยู่ อายุของธรรมจักรก็จะยืนยาวต่อไปควบคู่กันกับอายุของพระศาสนา เพราะนั้นเราจะต้องช่วยกันทำลงบท ธรรมจักร ตราบใดที่ธรรมจักรยังขับเคลื่อน พระพุทธศาสนาจะยังดำรง ตราบใดที่ธรรมจักรยังรุ่งเรือง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรยังรุ่งเรือง พระศาสนาก็ยังรุ่งเรือง และพวกเราก็จะพลอยรุ่งเรืองอยู่ในบวรพระพุทธศาสนากันทั่วหน้ากันทุกคน